วู้ฮู้มาแล้วนะครับ สไตล์คนทำอาหารไม่เป็นอย่างผมนะครับ iLife Food ตอบโจทย์คุณนะครับ iLife Steak นะครับนะฮะวันนี้นะครับ สเต็กเกรวี่เนื้อริบอาย นะฮะโอเคนะครับ เนื้อริบอายเนี่ยก็เป็นเนื้อวัวนะครับต้องบอกว่าเวลาเราปรุงเนี่ยเราก็ไม่ต้องใช้นะครับเขาเรียกว่าไม่ต้องใช้เวลานานเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่อร่อยเพราะว่าตัวเนื้อมันเนี่ยมันค่อนข้างนิ่มอยู่แล้วและบางอยู่แล้วนะครับนี้เหมือนเดิมครับสไตล์อย่างเราครับ ปกติเนื้อก็จะแช่แข็งมาแบบนี้นะครับแล้วก็เอาลงน้ำไปประมาณ 3-5 นาทีจากนั้นเอาขึ้นมาตัดได้เลยทันทีนะครับ อย่างที่บอกครับ iLife Food นะครับ ต้องบอกว่าถูกคัดเลือกนะครับโดยทีมแพทย์แล้วก็ทีมผู้บริหารที่มองเห็นว่าสุขภาพของคนกินสำคัญครับ because we care for your life ครับอ้าวนะครับภายใต้คอนเซปต์นี้แน่นอนครับเนื้อนี้นะครับเราต้องมีแหล่งที่มาที่ไปที่ต้องบอกว่าปลอดภัยไม่มีสารเร่งเนื้อแดงนะครับนะฮะต้องบอกก่อนว่าความเสี่ยงตัวนี้เราดูไม่รู้หรอกว่า อะไรที่มีสารเร่งเนื้อแดงหรือไม่แดงนะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่รู้ละอันนี้อ้าวเหมือนเดิมอย่าคิดอะไรเยอะปิดไฟ เย่ๆนะเตรียมจานไว้พร้อมนะครับ มันง่ายมากนะครับสำหรับคนที่เหมือนเดิมนะครับทำอาหารเก่งมากสำหรับผม รอครับ ใส่ไปนะฮะ ตามภาษาคนทำอาหารไม่เป็นคุณก็ต้องหาอะไรที่ง่ายและปลอดภัยให้ตัวเองได้รับประทานนะครับ ทีนี้ตัวนี้อย่างที่บอกครับไฟปานกลางพออย่า นะครับ ลดลงมาหน่อยได้นะครับอย่านานนะครับ ตรงนี้สเต็กเกรวี่ของเราเนี่ยสุดยอดมากนะครับนะสุดยอดมากๆนะครับ ต้องบอกเลยว่ารสเด็ดอยู่ตรงนี้นะครับเนื้อดีๆนะครับเกรวี่เด็ดๆนะครับ ครบสูตรไหมล่ะครบนะฮะ ทีนี้นะครับเราเองเนี่ยนะครับ แค่ grill มันนะครับ ภาษาบ้านนอกเขาเรียกว่าดาด นะครับประมาณนี้ ง่ายเลยถ้าเกิดคุณซื้อริบอายไปทานที่บ้านเนี่ยนะครับมันจะง่ายมากนะครับมันจะง่ายมาก นะครับ ความสุขอะไรกับต่างๆเนี่ยนะครับคุณก็ดูตามความชอบของคุณแต่เน้นครับว่าอย่านานจนเกินไปมันจะไม่อร่อยนะครับ นะครับตรงนี้นะครับ เราก็กลับพอสมควรจะกลับบ่อยนะครับ อันนี้ก็จำเข้ามาเนาะ ไม่ได้เก่งนะครับแต่เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องเก่งไง I like food ไงนะครับเป็นอาหารแช่แข็งนะครับที่คุณสามารถไปทำได้ที่บ้านจริงๆมีหลากหลายนะครับคุณเองถ้าเกิดอยากเปิดแฟรนไชส์ทำให้ง่ายอยากจะลดต้นทุนนะครับต้องบอกเลยครับว่าตัวนี้ทำให้คุณควบคุมนะฮะต้นทุนของคุณได้นะครับ คุณสามารถทำเองหรือสอนให้นะครับ คนที่ไม่เก่งแบบผมเนี่ยทำได้นะครับจะควบคุมนะครับอาหารได้นะครับคุณภาพอาหารแบบนี้นะครับต้องบอกก่อนว่าถ้าเราเป็น คนที่ทำอาหารเนี่ย ควรจะต้องมองเห็นสุขภาพของคนกินเป็นสำคัญนะ ไม่ใช่ไปเอาเนื้ออะไรมาก็ไม่รู้นะครับนะนี่เนื้ออย่างดีนะครับ ไม่ใส่สารกันบูดใดๆทั้งสิ้นนะครับ ทุกอย่างนะเราเพราะว่าเรามองเห็นว่าคุณน่ะสำคัญนะครับ นี่มันจะอร่อยมากเลยอ่ะนะครับเชฟครับถ้าเชฟเห็นนะครับเชฟไม่ต้องตกใจนะครับเพราะผมทำอาหารไม่เป็นสักอย่างนะครับเชฟไม่ต้องติชมอะไรมากมายนะครับเชฟ <laughs> ถ้าเชฟเห็นว่าเนื้อดีๆเชฟเอาไปช่วยผมนะครับในการนะไปทำให้ผู้คนได้รับประทานนะครับ ให้กับเขาเนี่ยคนกินเนี่ยได้มีสุขภาพที่ดีและนะครับต้องบอกว่าที่มาของเราเนี่ยมันยอดเยี่ยมมันปลอดภัยเพราะเรามีอย.ไม่ใส่ผงชูรสไร้สารพิษนะครับนะทุกอย่าง เก็บไว้ได้นานนะครับเก็บไว้ได้นานนะครับ เอาละ นะครับนิดนึงนิดนึงนิดนึงอีกนิดนึง วันนั้นผมไปดูเชฟเขามาทำนะครับก็คือสิ่งที่ผมทำเนี่ยเวลาผมทำผมชอบพลิกบ่อยๆอย่างเงี้ยนะเขาบอกว่ามันพลิกมันพลิกโอเคแต่นี้เริ่มมี ฝีมือมากขึ้นแล้ว นะครับ มันง่ายนิดเดียวนะครับ ผมจะบอกถึงความง่ายของมันแต่ถ้าเกิดใครที่มีฝีไม้ลายมือในการทำอาหารนะ คุณก็รังสรรค์เลยเหมือนเดิม นะฮะ <laughs> ผ้าศอกสั้นโรยเกลือ บางคนอาจจะใส่เขาเรียกว่าแอลกอฮอล์นิดนึงก็ได้นะครับเพื่อความอร่อยนะฮะ คือแต่ของผมเนี่ยผมเน้นเลยที่ความง่ายไม่ต้องมีพิธีรีตองเยอะเพราะว่าเราเป็นสายเขาเรียกว่าทำงานบางทีก็ไม่มีเวลามานั่งทำอาหารเนาะ โอเค ผมว่ามันได้ละ มันน่าอร่อยมากเลยนะนี่นี่ นี่นี่ดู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 โอ้โหโอ้โห เอาล่ะผมเป็นคนไม่ค่อยได้ชอบไม่เยอะผมก็โอเคพอละแค่นี้จัดไปลงจานนะครับแบบนี้ง่ายๆสวยงามชาชิงชาชิงชาชิง น้ำเกรวี่อันสุดแสนเด็ด ลงนิดนึงเบาๆให้มีความนัว นะครับความนัวแบบนี้ พอสมควรอุ่นๆนิดหน่อยแล้วก็จัดการ นี่ ว้า ว้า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  เป็นอันว่าเสร็จครับ สเต็กเกรวี่ ริบอายนะครับ สนใจสั่งซื้อทันทีนะครับที่ลิงก์ด้านล่างหรือสอบถามเข้ามานะครับถ้าสนใจจะเป็นตัวแทนนะครับหรือว่าจะเป็นเปิดแฟรนไชส์ได้ทั้งหมดเลยครับ สเต็กจาก iLife Food ครับ iLife Steak อย่าลืมครับทุกผลิตภัณฑ์เราคัดเลือกมาจากทีมแพทย์และทีมผู้บริหารที่ใส่ใจว่าสุขภาพคนกินสำคัญ because we care for your life.